กาแฟช่วยละลาย ไขมัน ได้จริงไหมจริงและไม่จริงครับกาแฟช่วย burn จริงไหมไม่จริงกาแฟเนี่ยมันช่วยให้เราตื่นตัวพอเวลาเราทานเข้าไปพวกคาเฟอีนเนี่ยมันจะทำให้หัวใจเราเต้นแรงขึ้นสมมติว่าถ้าคุณทานกาแฟก่อนออกกำลังกายคุณจะออกกำลังกายได้มากกว่าเดิมประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เราแบบเคยออกได้ชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยเราก็อาจจะได้ชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยนะครับก็มันไปกระตุ้นทำให้คุณเนี่ยตื่นตัวแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับแต่ว่าการทานกาแฟมันจะทำให้เราตื่นตัวแบบนี้ครับถ้าเป็นกราฟจะขึ้นพี่เคยอธิบายไปแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ครับขึ้นถ้าเป็นกราฟนะพอคุณทานปุ๊บมันจะขึ้นตึ๊ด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 แล้วมันก็ตกคุณสังเกตไหมถ้าคุณทานกาแฟตอนเช้าอ่ะตอนบ่ายคุณง่วงแล้วถ้าจะให้ดีนะครับพี่แนะนำให้ทานมัทฉะผงมัทฉะเรามีจำหน่ายนะครับมัทฉะผสมกับน้ำเปล่าครับจิบทั้งวันครับคุณจะมีอาการตื่นตัวแบบนี้ครับถ้าเป็นกราฟมันจะขึ้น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 อย่างนี้ครับแล้วมันค่อยๆลงสมมติคุณทานตอนเช้ามันค่อยๆลงตอนเย็นๆแล้วก็เจ้าตัวมัทฉะเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือมันมีสารต้านอนุมูลอิสระครับคือมันช่วยรักษาสมดุลให้คุณนะมันเปลี่ยนสมดุลชีวิตของคุณใหม่เลยสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาดูครับมัทฉะเรามีจำหน่ายนะครับในข้อนี้พิสูจน์ให้ว่ากาแฟไม่ได้ช่วยละลาย ไขมันครับแต่ช่วยให้คนตื่นตัวแต่กาแฟที่ช่วยละลาย ไขมันต้องเป็นกาแฟผสม MCT เท่านั้นครับเพราะ MCT เนี่ยมันจะช่วยในการนำ ไขมันเก่าของคุณกลับมาใช้เป็นพลังงานกาแฟ MCT เรามีจำหน่ายครับเร็วๆนี้นะครับพี่จะจำหน่ายเป็น tester นะครับก็ติดตามมาดูนะครับว่าเราจะวางจำหน่ายแล้วราคาเป็นยังไงนะครับผม